สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับยายแต้วครัวคำโตโตอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีลับคมมีดที่หมดคมแบบนี้ให้กลับมาคมใหม่เหมือนเดิมมาฝากทุกๆท่านค่ะวิธีนี้ก็น่าทึ่งมากๆเลยนะคะหลายๆท่านก็อาจจะไม่เคยทราบมาก่อนค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับยายแต้วค่ะ ของมีคมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรรไกรมีดใหญ่หรือว่ามีดเล็กก็สามารถลับคมด้วยวิธีนี้ได้ง่ายมากๆเลยนะคะและนี่ก็จะเป็นมีดปอกผลไม้คมก็แทบจะไม่มีแล้วนะคะ กรรไกรนี่ก็เช่นกันค่ะตัดได้ก็ไม่ค่อยขาดได้ก็จะไหลลื่นไปเรื่อยเลยค่ะแล้วก็มีดใหญ่นี่ก็จะเหลือคมบ้างค่ะ วิธีก็จะแสนง่ายมากๆเลยนะคะก็ใช้ไข่ไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้เช่นกันค่ะก็ได้ทั้งแบบดิบแล้วก็แบบที่ต้มนะคะ เนี่ยค่ะมีดก่อนที่จะลับคมก็จะปอกเปลือกมะละกอค่อนข้างยากค่ะ เวลาปอกก็จะฉลับลื่นออกแบบนี้นะคะถ้าท่านไหนเคยปอกเปลือกมะละกอที่ค่อนข้างเหี่ยวแล้วนี่รู้เลยนะคะว่าเวลาปอกเปลือกมะละกอที่มีดไม่คมนี่ปอกยากมากๆเลยค่ะ อันดับแรกเลยเราก็จะมาลับมีดด้วยไข่ดิบกันค่ะ เวลาลับก็ระวังมือด้วยนะคะแล้วก็เบามือนิดนึงค่ะ และต่อไปก็จะมาลับกับไข่สุกกันค่ะ ถ้าไข่สุกก็ลงน้ำหนักได้นะคะไม่ต้องกังวลว่าไข่จะแตกค่ะ และทั้งมีดทั้งกรรไกรเวลาเราลับคมเราก็วางเฉียงนิดนึงนะคะ หลายๆท่านอาจจะเสียวแทนว่ามีดจะโดนมือแต่ความจริงก็อยู่ห่างพอสมควรค่ะเพราะว่าเวลาเราจับไข่เราก็จะใช้มือเราจับต่ำลงไปอีกนิดนึงค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ระวังมือด้วยนะคะ หรือว่าจะลับไปด้านเดียวแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาพิสูจน์กันค่ะว่าคมของตอนที่ยังไม่ลับกับตอนที่ลับด้วยเปลือกไข่เสร็จแล้วจะเป็นยังไงค่ะ มีดทุกๆด้ามก็คมขึ้นแบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เวลาปอกมะละกอก็แสนจะง่ายมากๆเลยค่ะต่างกันเยอะเลยนะคะก่อนลับมีดแล้วก็ยังไม่ลับมีดด้วยเปลือกไข่ค่ะ ปอกมะละกอก็ง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับวิธีลับมีดก็มีหลายวิธีก็เลือกเอาตามที่เราจะสะดวกเลยนะคะ ลับมีดด้วยเปลือกไข่เปลือกไข่ก็จะมีความหยาบก็สามารถลับของมีคมให้คมขึ้นได้ค่ะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่มานำเสนอให้ทราบกันนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะถ้าหากท่านไหนไม่มีหินลับมีดหรือว่าไม่มีอุปกรณ์ต่างๆค่ะถ้าตอนนี้ถ้าหากมีไข่เพียงอย่างเดียวก็ลองลับมีดด้วยไข่ดูค่ะ ก็จะได้เห็นถึงความน่าทึ่งการลับมีดด้วยเปลือกไข่ก็คมขึ้นมากๆด้วยค่ะก็ลองไปทำวิธีนี้กันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ